วันพันช์แมนในตอนที่ 171 กับการเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่กับการต่อสู้ของไซตามะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพันแมนทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้เป็นวันพันแมนในตอนที่ 171 ซึ่งแน่นอนจะเป็นการแปลตรงมาจากอังกฤษแล้วนะครับ ซึ่งข้อมูลนั้นจะตรงเป๊ะ 100% แน่นอนนะครับจากก่อนหน้านี้ ซึ่งหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นหากกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าสำหรับมังงะวันพันแมนในตอนที่ 171 ถูกเริ่มต้นขึ้น โดยจะมี 3 ฮีโร่คลาส A นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟลอสกบแล้วก็บัตเตอร์ไฟ DX นั้นปรากฏตัวขึ้น ซึ่งเราจะเห็นทั้ง 3 คนเนี่ยก็กำลังไปกดออดนะครับเพื่อเรียกคนในห้องนั้นออกมา ซึ่งจะเป็นห้องหมายเลข 104 ซึ่งทั้ง 3 คนนี้ก็กลางใหญ่เลยนะครับ feel แบบว่าเป็นรุ่นพี่นะครับต้องให้รุ่นน้องเนี่ยมาทักทายหน่อยนะครับพวกเขาก็บอกเลยแหละครับว่าไอ้เจ้าห้อง 104 เนี่ยไร้มารยาทสุดๆเลยย้ายมาที่นี่เนี่ยไม่เห็นจะทักทายใครทั้งสิ้นถ้าแบบนี้ต้องดูหน่อยซิว่าไอ้เจ้าห้องนี้เนี่ยมันจะเจ๋งแค่ไหนจะเป็นคนแบบไหนกันแน่ แต่เมื่อกดออกไปแล้วนะครับปรากฏว่าคนในห้องนั้นก็ไม่ออกมาเสียทีพวกเขานั้นก็เลยคิดว่าหรือว่าเนี่ยจะไม่มีคนอยู่ในห้องล่ะแต่อีกคนก็พูดเลยแหละครับว่าไม่มีทางหรอกเมื่อกี้เนี่ยฉันยังได้ยินเสียงคนอยู่ข้างในอยู่เลย ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นไปตามข่าวลือของเพื่อนบ้านแถวนี้สิว่าห้องนี้เนี่ยมันโคตรจะยิงเลยไอ้เจ้าฟลอตนั้นก็ไม่หยุดนะครับก็พูดตะโกนนะครับใส่คนในห้องในทันทีในฐานะที่ฉันเนี่ยเป็นรุ่นพี่พวกแกต้องรู้หน่อยสิว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นยังไงกัน เอาล่ะเลิกแอบอยู่ในนั้นได้แล้วรีบออกมาซะไอ้หนูทันใดนั้นเองนะครับมีเสียงคนในห้องนั้นกำลังเดินออกมานะครับไอ้เจ้าทั้ง3คนก็เลยรีบแซวใหญ่เลย โอ้ดูเหมือนว่าเจ้านั่นจะกลัวว่ะมันรีบวิ่งมาใหญ่เลย ก็แง่แล้วล่ะพวกเราเนี่ยมันเจ๋งแค่ไหนเนี่ยมันก็น่าจะพอรู้กันอยู่ทันใดนั้นเองนะครับคนในห้องก็เลยพูดในทันที มีธุระอะไรกันเหรอ เจ้าฟอสนะครับก็เลยพูดแทนเพื่อนๆ พวกฉันเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ห้อง101ถึง103ยังไงล่ะ มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ 3 วันก่อนใช่ไหมล่ะไม่เห็นจะมาทักทายรุ่นพี่ที่อยู่แถวนี้เลยไหนโผล่หน้ามาสิไอ้เบือกอยากจะเห็นหน้าตาของแกเสียเหลือเกินจะกวนบาทาสักแค่ไหนกัน แต่สิ่งที่ทั้ง 3 คนนั้นถึงกับช็อกนะครับเพราะว่าคนที่อยู่ในห้องนั้นกลับกลายเป็นคิงนะครับบุรุษผู้แข็งแกร่งนั่นเองคิงนั้นนะครับก็เลยพูดจากลับนะครับด้วยสีหน้าที่น่ากลัวในทันทีอ๋อพวกแกเนี่ยเป็นคนข้างห้องของห้องนี้เหรอ ฉันเนี่ยก็มาหาเจ้าของห้องที่นี่เหมือนกัน แต่ว่าพวกนั้นเนี่ยไม่อยู่นะสิเล่นเอาทั้ง3คนถึงกับตกใจเลยนะครับที่เห็นคิงปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขา ซึ่งก็เป็นการเฉลยไปในตอนด้วยแหละครับว่าห้องใหม่ห้องนี้นะครับเป็นห้องของคุณไซตามะ เหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับณเมือง Z นะครับหรือว่าถ้าเรียกแบบว่าภาษาไทยที่พวกเราคุ้นเคยกันเนี่ยก็ณเมือง Z นั่นแหละ ซึ่งปรากฏว่าเป็นการปรากฏตัวขึ้นนะครับของเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งพวกเขานั้นนะครับกำลังตามไล่จับใครบางคนอยู่ ซึ่งบุคคลที่เขาไล่จับนั้นนะครับเป็นหมูพระเจ้านั่นเองนะครับกำลังค้นหาอะไรอยู่นะครับที่ซอกตึก ซึ่งคนที่อยู่ในเฮลิคอปเตอร์นั้นก็เลยกำลังรายงานแหละครับว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยพวกเขานั้นได้เจอกับบุคคลที่พวกเขานั้นได้ตามหาแล้ว ซึ่งณบริเวณนั้นเจ้าอสุจิดำนะครับก็ทำการซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ด้วยเช่นกันและมันก็สงสัยแหละครับว่าหมูพระเจ้านั้นเนี่ยมาทำอะไรกันเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นองค์กรมนุษย์ประหลาดกับเจ้ากาโร่นั้นเนี่ยก็ถูกจัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่และจะมาเดินสุ่มสี่สุ่มแปดกันที่นี่ทำไมกันล่ะซึ่งในตอนนั้นเองนะครับทางด้านของหมูพระเจ้านั้นนะครับก็กำลังตามหาอะไรอยู่นะครับภายใต้ก้อนหินซึ่งคนในเฮลิคอปเตอร์นั้นที่กำลังตามหาหมูพระเจ้าอยู่นะครับก็เลยรีบบอกในทันทีคุณหมูพระเจ้าครับคุณยังไม่หายดีเลยนะแล้วหนีออกมาแบบนี้เนี่ยกลับไปที่ห้องพยาบาลเถอะครับหมูพระเจ้านะครับก็เลยตอบกลับในทันทีรอเดี๋ยวหน่อยสิตรงนี้ยังเลยและเขานั้นกำลังรีบวิ่งไปหาบางสิ่งบางอย่างซึ่งก็เป็นทิศทางนะครับที่อสุจิดำอยู่ด้วยเล่นเอาคนของสมาคมนะครับที่กำลังไล่ล่าตัวของหมูพระเจ้าอยู่ถึงกับตกใจเลยนะครับเพราะว่าเขาก็พูดเลยแหละว่าระดับรังสีขนาดนี้แต่ท่านหมูพระเจ้านั้นยังสามารถเคลื่อนไหวได้รวดเร็วขนาดนี้อีกทำไมกันพวกฮีโร่คลาส S เนี่ยจึงทำอะไรตามใจตนเองยิ่งนักล่ะเนี่ยและก็เป็นการปรากฏตัวขึ้นนะครับของเจ้าแอร์นะครับฮีโร่คลาส A ลำดับที่ 35 นะครับซึ่งเขานั้นอาสาตนในการจะจับนะครับทางด้านของหมูพระเจ้าเองโดยเขาบอกเลยแหละครับว่าใช้เวลาเพียงแค่5นาทีก็เหลือแหล่ในการจับแล้วละซึ่งคนของสมาคมนะครับก็ยังไม่ค่อยไว้ใจสักเท่าไหร่นะครับก็บอกเลยเลยครับว่าเห็นท่านหมูพระเจ้าเป็นแบบนั้นน่ะแต่ก็เป็นเสาหลักขององค์กรฮีโร่คนหนึ่งเลยนะยังไงเนี่ยก็ต้องพากลับมาให้ท่านผู้นั้นเนี่ยปลอดภัยด้วยล่ะและทันใดนั้นเองนะครับเจ้าแอร์ก็เลยพุ่งไปหาหมูพระเจ้าในทันทีและพูดจาดูถูกหมูพระเจ้าเลยแหละครับว่าดูและอ่อนหัดเสียเหลือเกินฮีโร่คลาส S ในตอนนี้เนี่ยน่าจะ drop ลงไปเยอะเลยและทันใดนั้นเองนะครับเจ้าแอร์ก็สามารถประชิดตัวหมูพระเจ้าได้และใช้อาวุธของตัวเองนั้นจี้ไปนะครับที่หมูพระเจ้าในทันทีเจ้าแอร์นะครับจึงรีบขู่นะครับหมูพระเจ้าในทันทีแหละครับว่าให้หมูพระเจ้านั้นเนี่ยรีบกลับซะหรือให้จัดการแต่ทันใดนั้นเองนะครับมีสัตว์ประหลาดปรากฏตัวขึ้นนะครับเจ้าแอร์เห็นแบบนั้นนะครับจึงโจมตีเข้าใส่สัตว์ประหลาดในทันทีแต่ปรากฏว่าสัตว์ประหลาดนั้นสามารถโจมตีสวนกลับได้ซึ่งจะเป็นน้ำธรรมชาติ evil นะครับโจมตีเข้าไปทะลุคอเจ้าแอร์นะครับเป็นที่เรียบร้อยอย่างรุนแรงและทันใดนั้นเองหมูพระเจ้านะครับจึงเผด็จศึกโดยการกินสัตว์ประหลาดนั้นไปนะครับและทำให้เขานั้นนะครับก็คือตัวเป็นรูเลยนะจากการถูกโจมตีกลับมาและเขานั้นนะครับสามารถรอดชีวิตมาได้และเมื่อกินเสร็จแล้วนะครับเขาก็ว่าโอเคและเสร็จแล้วล่ะเป็นหน้าที่ที่ฉันต้องรับผิดชอบเพราะฉันรู้ว่าเจ้านี่มันยังอยู่และเขานั้นทำการย่อยไปหมดเลยนะครับและเขานั้นก็ทำการกลับนะครับที่ห้องพยาบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเขานั้นสามารถทำภารกิจได้สำเร็จลุล่วงแล้วเหตุการณ์ถูกตัดไปที่เจ้าอสุจิดำนะครับเมื่อมันเห็นว่ามันนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ต้องถูกไล่ล่าแน่นอนจึงพยายามจะหาที่ซ่อนนะครับโดยพยายามเดินเตะๆไปเรื่อยๆโดยพยายามนะครับที่จะหาอาหารในการกินนะครับเพื่อประทังชีวิตของตนเองไปก่อนแต่เมื่อเดินไปเดินมานะครับก็ไปพบกับไซตามะนะครับที่โชว์พละกำลังในการยกตึกนะครับที่เป็นบ้านเก่าของตัวเองขึ้นนะครับซึ่งเจ้าอสุจิดำเมื่อเห็นแบบนั้นถึงกับตกใจเลยเพราะมันเห็นเหตุการณ์นะครับที่ไซตามะนั้นเป็นคนโค่นกาโร่ลงไปได้ ซึ่งมันมาเจอในตอนนี้ก็ตกใจสุดๆเลย และทันใดนั้นเองนะครับทางด้านของเจนอสนั้นกำลังสัมผัสนะครับว่ามีบางสิ่งบางอย่างนั้นกำลังแอบนะครับในการจ้องมองอยู่แต่ปรากฏว่านะครับเจนอสนั้นไม่ได้เห็นเจ้าอสุจิดำแต่ไปเห็นนะครับโปจินะครับหมาสุดน่ารักนะครับที่ไซตามะนั้นถึงกับว้าวเลยที่เห็นหมาตัวนี้เจ้าอสุจิดำเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยจินตนาการไปเลยแหละครับว่าเจ้าโปจินั้นเนี่ยซวยเหลือเกินอุตส่าห์รอดชีวิตมาได้แต่ดันไปเจอพวกที่แข็งแกร่งที่สุดขนาดนั้นคงไม่รอดแล้วล่ะแต่ปรากฏว่านะครับทางด้านของไซตามะนั้นดันนะครับชอบตัวนี้มากๆเลยเลยคิดว่าเป็นหมานะครับแล้วก็อยากจะนำเก็บไปเลี้ยง ก็คือเป็นสายที่ชอบหมาอะไรประมาณแบบนี้นั่นแหละครับซึ่งแน่นอนนะครับไซตามะบอกว่ามันน่ารักมากๆเลยเจ้าอสุจิดำที่คาดการไว้เลวร้ายสุดๆก่อนหน้านี้ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยมันคงต้องเสี่ยงดวงแล้วล่ะมันจะต้องเข้าไปอยู่ในพวกที่แข็งแกร่งให้ได้เพื่อความแข็งแกร่งของตนเอง จึงแนะนำตนเองนะครับโดยการกระโดดเข้าไปนะครับเพื่อหวังให้ไซตามะนั้นจับมันไปเลี้ยงด้วย แล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับวันพันแมนในตอนที่ 171 ก็ต้องไปรอลุ้นดูแหละครับว่าไอ้เจ้าอสุจิดำนั้นจะได้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงของไซตามะหรือไม่ในตอนหน้านะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบสำหรับตัวเต็มสำหรับมังงะวันพันแมนในตอนนี้ ก็จริงๆแล้วเนี่ยจะลงไปเมื่อสักประมาณ 1-2 วันที่แล้วแล้วนะครับแต่ก็รอสักพักหนึ่งนะครับในการลงก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบสำหรับคลิปนี้และเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ